สบายดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนทุกคนค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้กำลังตีห้าครึ่ง เราก็มาที่แม่น้ำโขงเหมือนเดิมจ้านี่ค่ะ มาหายายามเพียกคือเก่าพี่น้องยามเบ็ดยามเพียก เขาได้ปลามานี่จะเป็นจักมือเลยหมานปลามาหกห้าหกมือแล้วพี่น้องแล้วก็ยังมายามต่อไปค่ะ คันหมานก็ใส่ไปเรื่อยๆพี่น้อง พาพี่น้องมาของสุมือสุมือ จะพี่น้องเบื่อแล้วบ่จัก มาหาปลาน้ำกันได้จ้าพี่น้องปลามันหมานเฮงๆจ้า ขี่เรือมาปลาน้อยบ่วนแซวๆอยู่ ปลาน้อยมันบ่วนแซวๆปลาปีศาจกำลังยามเพียก นี่ กำลังเอาเพียกขึ้นนะครับมาลุ้นกันว่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้เพราะว่านี่หมานคักได้ปลาเคิงตัวบักใหญ่ ปีนี้จะได้ปลาอะไรวันนี้จะได้ปลาอะไร ยามมาได้สักพักก็ยังไม่เห็นมีปลาเลย อากาศตื่นเช้ามาก็ร้อนแล้วพี่น้อง ตื่นเช้ามาตีหาทั้งที่สีหนาวพัดบ่ฮ้อน บดโพ อ้าวปกติมาฮอดปุ๊บยามปุ๊บกะปลาถือปั๊บปกติบ่ถือ เมื่อวานมันใส่อยู่ข้างใน ยังไม่เห็นปลาเลยจ้า ยังไม่เห็นปลาเลย มัน อยู่ในปลาทำไมไม่มีเลย ติงแหงปะ ปลาอะไรตัวแรกมาลุ้นกันว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ปลา
ปลา
น้อย
หลังแรกคือหมักถือแต่ตัวหน่อยใช่ปะ
ปลาปีกไก่
ยามยามใดมายามใดยามหลังแรกถือปลาตัวน้อยตลอดพี่น้องแล้วก็หลังไงแล้วก็ ตัวใหญ่ไปใหญ่ไปไปหลังสุดท้ายเลยหมักหมานตัวใหญ่ เพราะว่าในหลังสุดท้ายปลาเครื่องตัวบักใหญ่ นี่ปลาปีกไก่หนึ่งตัว นี่แหละ ขยะก็เพราะขยะ แหนก็เพราะแหน ตัวที่สองถ้าถูกแล้วมันก็จะตามมาติดๆแบบนี้แหละจ้ะ ตัวที่สองก็เป็นปลากดนั่นเอง
กดเหลือง
ปลากดนะคะ
ตัวใหญ่ไป
กดปลากด โอ้
ธุรกิจ
ปรากฏผ่านไปตัวที่สอง น้ำมันอยากเป็นฟองเนาะกลางคืนนะมันน้ำ
น้ำแกงเนี่ยมันโตนอะไรมันมันโตนใส่ฮีนแล้วมันเป็นฟอง
มันก็ ก็เป็นแต่กลางคืนซะ
เออ
ตื่นมา
กลางเวท
แล้วก็เศร้ากลางเวนถึงแดดบ่
ถืออีกแล้ว
ว้ายพี่น้องติดกันเลยค่ะปรากฏนะคะดูดีๆดี คันได้ถือเลยถือตามตามกันหลดขาดสามตัวแล้วค่ะ
ตัวบนใหญ่
มันหนักตัวบ่ใหญ่นะตัวพอดีแกงเซรามิสุ อ่า เราต้องจับให้เป็นระวังมันเสียบกึบเสียบกึบ พี่น้องมาดูปลาอะไรปลาอะไร ตัวที่สี่ว้ายปลานางไง นี่ได้ปลานางแดงตัวปักใหญ่แบบนี้พี่น้อง สวยงามมากโอ้โห ปลาอะไร
เมื่อคืนนี้ได้ตัวหนึ่งนะใหญ่กว่ากว่านี้
ตัวสวยมาก
ปลา
สวยมากๆปลาอร่อยเนี่ยอร่อยที่สุดนะคะปลานางแดงเนี่ยอร่อยสุดแล้วค่ะปลาเนื้ออ่อน มาค่ะมาค่ะยั่วๆค่ะตัวที่สี่ตามมาติดๆนะคะ ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่หกมาแล้วพี่น้อง
มีสองโตไปเนี่ย โตไปเนี่ย
ตัวที่หกมาแล้ว ว้ายปลานาง ว้าวสวยมากไป สองตัวบอก
แต่คือดึงตึกๆอยู่ลูก
มีสิทธิ์ว่าจะถูกติดต่อโอ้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 อย่าอย่าอย่านะคะ
เออเออ ตกลงในขาตัวเลย
สิขาดแล้ว
โอ้ย
ตัวพี่น้องตัวใหญ่มากมือนี้ ด่างแรกก็ได้ปลาใหญ่สองตัวแล้วงามเลยอ่ะ ว้าวเย่เย่เย่มันคือปลาเนื้ออ่อนใหญ่
เออเออ เออนี่เสือขาด หนึ่งสองเริ่มหลุดมือนะ
ว้าวตัวใหญ่มากอ่ะ
มือใช่ วาย
ติงบะ
นี่
<coughs> โอ้ยขันคอเลย
ปะยะ ถือติดกันเลยพอแต่ว่าดึงตึกตึกตึก ปายา
ว้าย ติดต่อกันเลยที่ตัวงามๆพี่น้อง ห้าหกเจ็ดตัวแล้วหกตัวแล้ว เจ็ดตัวแล้วพี่น้องมีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆเลยค่ะ มันมานะคะวันนี้
ปลายางห้องครับ เวลามันถึงมองมันห้องเนี่ยมันถึงหลายตัว
หมานขนาดพี่น้องมื้อนี้หลังแรกกระมานคุ้มแล้วค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็จะหกเจ็ดตัวแล้วล่ะ
หลังเดียวนี่
ตอนนี้แล้ว
ยางบ่ชอบปลายางขึ้นมาจากไกลมองปลายางนะ
ก็มีแต่ปลายาง ปลายาง
ว้ายปลายาง
ปลายางมองบก
บ่ ชอบปลายางขึ้นมาจาก
บ่ขึ้นแล้ว มันบ่หลาย
พี่น้องมื้อนี้คือเลิศแต่หลังแรก เจ็ดแปดตัวเป็นตัวใหญ่ๆนะคะไม่ใช่ตัวเล็กค่ะ
โอ้ย
อืมมึงนี่ยันเงียงมันพี่น้อง
เงียงแรง
เฮงๆค่ะหลังแรกได้เจ็ดตัวแปดตัวแล้วค่ะตัวแล้วก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นี่
จำสิค่ะพี่น้อง
คืนยังปอบ่ออก
เนี่ย มันเลยบริกินหนึ่งปอติ ที่สุดคือที่สุดปลามีแต่ตัวสวยๆใหญ่ๆ
หลังสุดท้ายพอดี
สุดท้ายมานี้เวลาหกนาฬิกาค่ะได้ยินเสียงเตียระฆังแล้วค่ะ ฮ้อนแต่เช้านะพี่น้อง มาดูตอนที่สอง ว่าสิมานคือตอนแรกว่าตอนแรกได้ปลาแปดตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ ประมาณสองกิโล ลาลาลามาลุ้นนำกัน มีแต่มะขีหินใหญ่ๆนะคะ ต้องใส่มะขีหินย้อนลงไปข้างล่างอยู่ใต้พื้นน้ำไปพี่น้อง ติดกับพื้นดินแต่บางบอนก็เลิกบางบอนก็บ่เลิกบางบอนก็เม็ดสองเม็ดบางบอนก็ สามสี่เม็ด แล้วแต่ ว้าวว้าวว้าว ทางที่สองจะเป็นยังไงตอนแรกได้ไปแล้ว พี่น้องจ้ามาลุ้นปลาค่ะตอนที่สองมันจะเป็น
ปลายังไง
โอ้ยคือตัวใหญ่แท้อ้าย เรียบร้อย อ้ายพี่น้องลายมันงามๆมึงไหม
ปลาเอิญ
ลายเป็นเส้นไปเรียกใส่ตู้กระจกคือสีงาม
ปลาเอิญตาแดง
เรียกกระเปิดตาแดง
ปลาเอิญตาแดงแล้วตา
เออ
ตัวใหญ่มันก็เศร้ากว่าโลก็มีเศร้าสามสิบโล
เออป้าไปเรียกใส่ตู้กระจกคือสีงามพี่น้องมึงเนี่ยลายมันนะ สับลายงามแต่ลายเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น ตัวที่หนึ่งมาแล้วจ้าตอนแรก
กดหน่อย
ตัวที่สองตามมาติดๆถ้าถือตัวหนึ่งมันก็ต้องตามมาแบบนี้แหละค่ะ
ตัวน้อย
ตัวใหญ่แล้วก็ตามมาด้วยปลาน้อย <laughs> ตัวใหญ่แล้วก็ตามมาด้วยปลาน้อย
ปลากดน้อย
ถืออีกแล้วพี่น้องว้ายปลานาง พวกคือมีแต่ปลานางแดงทั้งหมดนี้ แต่ปลานางแดงอีกแล้วพี่น้องปลาแซ่บ คือบตีง ปลานางแดงบ่อยากตีงบ่
ปลานางอะไรไม่เคย
บ่มันบ่อยากนิ่งมันอยากนิ่งบ่อยากตีงบ่เพิ่
ปลานางมันมีลายลายเป็ด
สีมันก็ต่างกันก็สีแดงซะ มันก็อยากออกสีแดง
เออปลาเดี๋ยวนาง
มันคือบ่ขาว
ตัวสีขาวนะปลาเคยปลา
เอออันนี้ปลานาง ไหวก็หลายสายพันธุ์พี่น้อง ได้มาแล้วตัวที่สามยั่วๆใหญ่ๆงามๆปลานาง ตามมาติดๆนะคะ พี่น้องจ้าวันนี้หมานมากค่ะ ดังที่สองก็ได้ไปแล้วสามตัว ตัวใหญ่สองตัวเล็กหนึ่ง แล้วก็ตัวที่สี่กำลังตามมาอีกแล้ว ปลากดนั่นเองพี่น้อง
ตัวน้อย
ตะเวนกำลังขึ้นปลากดหน่อยพอดีแขนเบ็ด พอดีแขนเบ็ด ตัวที่สี่ มันสลับหน่อยไง ตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวใหญ่แบบนี้ หมานมากวันนี้ขอหมานแบบนี้สักหนึ่งเดือน หมานสุมือสุมือเขาสิคักเนาะพี่น้องเนาะซ้ำสิได้เงินใส่ พาพี่น้องลงคลองสมมุติพี่น้องก็สิเบื่ออะไรแบบนี้ พาฉันไปดูแต่ปลาไม่พาฉันไปดูอะไรเลย สิเบื่ออยู่บ่พี่น้อง กำลังยามไปเรื่อยๆวิธีการยาม จีจีตะเวนกำลังขึ้นสีแดงจ้าเลยค่ะซ้ำสีแดดอีกแล้วฮอดอีกแล้ว เขาว่าจะฮอดจะวันที่ สิบสองสิบสาม เจ้าฝนจะตกห้ามสงกรานต์มาจาก ปลาอะไร
น้อย
ปลาอะไรเอ่ยถึงเข่งๆปลาขาวน้อย ตัวที่ห้าแล้วจ้า มาว่าเด็กก็ได้สี่ห้าโลพี่น้องได้ปลาเครื่องใหญ่อีกไปให้บ่าวอาเอื้อ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากอเมริกาที่ซื้อปลาช่วยเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ เพิ่นไก่ค่าน้ำมันรถน้ำ ค่าไปส่งปลานะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่าน้ำมันรถกะหวยหลายเติบอยู่ได้เพิ่นให้ สำราคาปลาเพิ่น ขอบคุณหลายๆนะจ้าคุณพี่
ตีแล้วหมด
ตัวที่หก ตัวที่หกมาแล้วพี่น้องตัวที่หกนะคะ ปลากดนั่นเอ
ตกแล้ว
ง
ปานั่งปานั่งเอาปานั่งก่อน
เอาปลานางก่อนยันปลานางหลุดว้ายติดตาแล้ว ว้าย
ปานั่ง
งามอิหลีพี่น้องสีแดงอ่องตองอยู่ สีองชมพูเลยอ่ะ
เขาเขา
มานเด้ มวนเด้พี่น้องเอ้ย ที่สุดของที่สุด
เดี๋ยวแต่ปลางามเลยครับ
ได้แต่ปลานางเด้อมันนี่เด้อได้แต่ปลาราคาแพงเด้อ ตัวละสามร้อยไปเลยไม่ต้องขายสองร้อยเจ็ดสิบนะ แถวบ้าน หยาดกันอยู่ขายโลละสามร้อยเลย ขาย บ้านเทิงแห่งก็แต่ว่าปรากฏกิโลละสองร้อยละ ขายแถวบ้านอำมาลาเป็นหลอกขายปรากฏละสองร้อย เมียเอ็นเอ็นแล้วก็เพิ่นกระจ้อง
ไป
ตะเล
ถืออีกแล้ว
ถืออีกแล้วพี่น้อง
ปลาขาวน้อย
หกเจ็ดแปดตัวที่แปด ปลาขาว
ปลาขาว เถื่อปลาขาวถือกับปลาใหญ่กินกับเชือกขาดใช่ไหม
เออ
เถื่อตัวเชือกเถื่อขาด แต่ปลาถือ
ที่แปด <coughs> ด่างนี่ได้แปดตัวเลยเด้อ ดูปลากระยามสองตอนพี่น้อง สองตอนผ่านไปโอ้โหปลาได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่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 สองตอนผ่านไป ปลาได้ปลาสองตอน
หายแล้วปกปรากฏเลย
ไปรุ่นตอนที่สามตอนที่สี่ไปเลยค่ะโอ้ยปลา ตอนที่สามมันชอบจะประเดิมปลากดน้อยให้ตลอดเลย
ตลอด
ลังแรกจะได้ปลาน้อยตลอดเลย แล้วก็ลังสุดท้ายแล้วก็ได้ปลาใหญ่เออนี่ตอนที่สามได้ปลาน้อยมาแล้วหนึ่งตัว ถ้าเบิ่งแล้วจะได้ปลาใหญ่มาแบบนี้ ตัวน้อยอีกแล้ว ซ้ำกันกับตัวเมื่อกี้นะ <laughs> ปลากดน้อยตัวที่สองพี่น้อง ซ้ำกันเลยกับเมื่อกี้
น้อยก็เอาใครก็บ่ถือ
เราก็จะ
ใครก็บ่ได้
ไปโอ้ไปแขนเบ็ดเนี่ยเนาะ ตัวที่สอง ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามก็จะตามมาเป็นปลาใหญ่แล้วกัน
ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยวะ
<laughs> ตัวที่สามพี่น้อง เบิ่งโอ้ยพอดีกินสับนี้นะพอดีแกงนี่ ตัวที่สาม พอดีสีมันก็งามพอดีแกง
เริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ
เออเพิ่นเริ่มเพิ่มไซส์เพิ่มขนาดนะฮะ นี่ตัวนี้แกงใส่ทำไมสมกำลังแสบสันนี่ ตัวใสๆสีเหลือง ตัวที่สามแล้วต้องได้เจ็ดแปดตัวต่อตอนว่าวันนี้มันหมาน
อันนี้เพิ่ม ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ใหญ่บ่นี่นะ กำลังเพิ่มไส้ให้พี่น้องตัวที่สี่ว้ายปลาเคิง
เพิ่มมาอีก เพิ่ม
ตัวที่สี่
เดี๋ยว เพิ่มขึ้นมาอีกจักหน่อย
ที่สุดคือที่สุดนะคะ ที่สุดของคำว่าหมาน ว่าเรืออะไรอยู่ปะ
เราบ่ได้ใช้ เราใส่วันนี้เราใส่ใช่ไหมเราใส่เพิ่ม
ลองใจเธอ ตัวที่สี่นะคะ
เอ๊ะมาเลย
ตัวที่ห้าพี่น้อง ปลาน้อย <laughs> ปลาที่ห้า มันมีตัวติดติดกันว่าไอ้ปลาปีกไก่มันไส้นี่แล้วเนาะ มันไอ้ทอดกรอบทอดไอ้กระเทียมก็สิคัก
ทำไงใช่ไหม
ไก่ตัวมันสิแบบ มันมีกระดูกเลยประเดิมปลาน้อยอีกแล้วตอนที่สี่นี่พี่น้องคะ เนี่ย คือตอนคือหลังแรกเลยประเดิมปลาปีกไก่น้อยนี่นะ แต่ว่าสิมานนะจ๊ะ ประเดิมปลาน้อยก่อนนี่มานแน่นอน ปลาอะไร <laughs> ปลาโกนน้อย ตัวที่สองก็น้อยคือเก่า <laughs> ปลาน้อย กระสอบยังเด้
ขยะ
ผักถิ่มขี้เหงื่อลงแม่น้ำโอ้ย โหอยู่บน นิสัยบอดี สองตัวแต่ตัวเล็กมาก ตัวน้อยตัดปอดแถมของอีกดึงยากอีกค่ะ หลังได้บ่ถือถ่ำมันก็บ่ได้นะครับพี่น้องค่ะมันขึ้นมาบ่พอ หลังนี้ก็ได้ปลาหน่อยสองตัว เรือมันจะตกท้ายด้วยปลาใหญ่
เบิดตัวนี้
ปลาใหญ่นึกว่าปลาถือ
เบิดแล้ว
ขี้เหงื่อลาย
สุดเลย สองตัวน้อย
ปลาหน่อยสองตัวตอนสุดท้ายนะคะ แคมถา ผักตบมีแล้วเนี่ยนี่เนาะ สักเนี้ยปลาเราผักตบไปใส่
เล่นหลาย เล่นน้อย อยู่ไว้ยังหลาย
ชวนปลาข้าวถิ่มเลยนะ รอเก็บ มาดูด่างแคมถ่าพี่น้องเมื่อวานนี่แคมถ่าแล้วได้ได้ ตอนสุดท้ายและท้ายสุดขอปลาเครื่องตัวใหญ่ๆเหมือนเมื่อวาน เงียบเทเดเป็นนาทีได้จากสองสามตัวก็ยังใคร
สองตอนแล้วบริตาครับ
ปลาเมื่อกี้ได้ปลาน้อยสองตัวหมานสองตอนแรก
และ บ้า
ปลาอย่าง ปลาโอ้หลังแรก ตัวแรกถูกไปแล้วจ้ะ ตัวสวยๆและค่ะเหลี่ยมๆเลยค่ะ
ไปเก่ง
ปลา ปลาอีกเก่ง ปลาขาวมันขาวในนี่ อ่าได้หนึ่งตัวเองเหรอ ได้ตัวเดียวเองพี่น้องค่ะตัวขาวๆ เออเอียงดิด
ปะยอง
ตัวที่สองมาแล้วค่ะปลายอนน้อย ปลายอนน้อย
เจ็บไป
มันคือบ่ขึ้นเนี่ยเนาะ ขึ้นหลายๆปลาเนี่ย
ต้องสองครึ่ง
บ่
ยำมันพอออกเลย ไหลไปเลย
สองเครื่อง สอง สองสองเครื่องกันตอน ตอนใหญ่ๆตอนละแปดร้อย
ตอนนั้นเห็นเลยตอนนี้น้อย
ฮะ ตอนละแปดร้อยเป็นแพงไม่มีตังค์ซื้อพี่น้องค่ะ
มากันเลยเห็น
จะมีมองซื้อคันมีซูมองน่ะซ้ำสิเอาปลาพี่น้องมันหักเท่ากับเลือกซื้อเป็นบางมองว่ามองตอนหนึ่งมันก็แพง แหงมองใหญ่แหงกับพันสองพันสามพันบ่ เพื่อเห็ดเพื่อยังแล้วก็ได้ ทุนมันก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคันบ่มีมองบ่มีด่างที่ปลายังขึ้นปลาไส้นี่ขึ้นเจ้าบ่มีด่างเจ้าก็บ่ได้น้ำหมูมีแต่หมูได้ แต่ถ้ามีเงินแบบมีครบทุกไซส์เลยก็สิครับ ปลายังขึ้นก็เอาหลายปลานั่น ปลาเอ้ย เอาสุดกันที่จบแล้วพี่ดอกจ้าได้ปลาสองตัวหน่อยหมานสองหลังแรกละกับประมาณ หมานสามหลังแรกสองหลังสุดท้ายบ่ได้อีกอย่างค่ะ แถวเทิงหน่อยจะถือดี เนาะทางใต้บ่ปานใดยามใดยามนั้น กะถ้าผู้อยากถือดีพี่น้องจ้ามีแต่ปลาสวยๆวันนี้ได้เยอะมากเยอะนะคะได้ ว่าแล้วก็ได้ซุมื้อเลยปลานะ ช่วงนี้มาน ได้เกือบทุกวัน เมื่อวานนี้ก็ได้เงินพันกว่าบาทนะคะ ดูวันนี้จะได้กี่บาท นี่ มีแต่ปลานางสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่ปลางามๆ มีแต่ปลาสวยๆมีแต่ปลาที่สวยนะคะที่ฝากบรรยากาศไว้สำนีแล้วจ้าพี่ดาวขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราด้วยนะคะสวัสดีเด้ออย่าลืมเข้ามาหาปลากับหนูทุกวันนะคะ